สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาขายของอีกแล้วนะครับผม มื้อนี้เราก็มีพริกนะครับ พริกสดๆจากสวนจากไร่ของเราเองเลยนะครับ แล้วก็มีบักพร้าวน้ำหอมนะครับผมบักพร้าวน้ำหอมนี่จะขายอยู่ที่30 บาทนะครับ แต่บ่ได้แต่งนะครับขายเป็นลูกไปเลยนะครับ พริกนะครับให้ไร่มื้อนี้นะครับอยู่ที่พริก ก็บ่ทันได้เหี่ยวได้หยังนะครับก็เก็บมามือหนึ่งแล้วล่ะมือหนึ่งสองมือแล้วนะครับ ให้ไร่อยู่ที่ว่าโลละ50 บาท นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหน้าร้านนะครับ นี่นะครับ นี่คือ1 ขีด อันนี้เป็นถุง5 บาทนะครับ แล้วก็มี อันนี้เป็นถุง10 บาทครับ นี่ครับ ถุง20 บาทนี่จะเป็น4 ขีดนะครับ4 ขีด20ที่เฮ็ดราคาได้ต่ำนะครับเนื่องจากว่าเป็น พริกสดๆจากสวนของเราเองเลยนะครับบักนาว5 หน่วยนะครับ10 บาทนะครับ ถ้า20 บาทจะเป็น11 หน่วยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับอยู่ที่ตลาดนะครับเป็นตลาดแลงนะครับ
เอาพริกนะ
ครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับการขายนะครับการจัดร้านนะครับ ขายผลผลิตทางการเกษตรภายในสวนของเรานะครับ ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ